หนาวบ่
ให้มีสิ้นตอนงามๆฝักมุนๆ
โอนจ้ะ ยายเป็นรุ่นหันแล้ว มาเด้อ
เก็บหน้าเคียงพอดีมีตัว
ก้อยใส่บักนาวแม่จ้ะ
ไม่หอมๆใส่ใบบักนาวน้ำจิ้มแม่น้องไผ่
พริกก็ใหม่ๆจ้ะ ใส่ จ้ะลงไป คนอีกจักหน่อยจ้ะ
อุ้ยลาบก้อยบักนาวจ้ะเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง
คนไปพร้อมจ้ะ
แม่ตู่ว่ามีนางสิเว้า ฉลองฝนตกค่ำเขาเนาะ
จ้าสวัสดีตอนเช้าเด้อจ้ามื้อนี้ สวัสดีพร้อมสายฝนเด้อจ้า ฝนตก ตกตากเขาก็ ยังบ่แล้วอยู่เดี๋ยวนี้ตู่สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งทางหน้าบ้านเด้อจ้าอืม ฝนตก เขา ยังบ่ทันได้กู้จ้าฝนตกแซะๆแซะๆอันนี้แม่ตู่เอาพยางปกไว้ ปกไว้เทิงปกเทิงเปิดย่านมันเอาจ้ะ ก้อนเขาแล้วก็ปกไว้ ทางนี้มันมีตู้คอยให้ไว้ เทิงเขาปลูกจ้ะปกไว้ยังบ่ทันได้เอาขึ้นเล้าได้อยู่ ขนมาก่อนว่าสิขนขึ้นเล้า ให้ไว้ นมข้นนมเย็นได้โอกาส มานอนเทิงผ้าพอ ปูอัน ปกเข่าได้จ้ะนั่นปกเข่ากับโคนกับนมเย็นกับพากันมานอน นมเย็น โคนโคนเอ้ยหนาวบ่บักละ หนาวฝนลิ้น หนาวบ่ นอนเทิงเข่า เอาผ้าห้องอยู่ดอกจ้ะ โอ้น้องแม่น้องไผ่กับปกอยู่ ปก โอ้ย เดี๋ยวไปเห็นขาวๆอยู่พุ่นจ้ะน้องแม่น้องไผ่อยู่พื้นดิน อื่นหมดล่ะคือแต่ว่าผ้าเต็นก็หนาอยู่จ้ะ มันสิเอียนให้บ่มื้อนี้มันสิเห็นแดดบ่ พอสิได้ตากเอาขึ้นเล้าขึ้นเที่ยให้มันแล้วบ่น้อทางบ้านพี่น้องตกบ่น้อจ้ะ เอ้ย แล้วหลาไปรุ่นไหม เป็นได เอ้ยได้นอน
นอนน้ำพอซื้อติ
นอน วี ไอ พี ก็หมู่เนาะกาแฟเนาะ คนก็ผมร่มเย็นเพิ่นนอนอยู่ข้าง ล่างพุ่น เอ้ย
หนาวของแพ้
เอานั่น
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับมื้อนี้ก็ฝนตก ก็เลยหาแนวมาใส่ง่ายกับมีตู้
ฝนตก
ก็ได้นี่แหละครับอาหารแนวมันเฮ็ดง่ายกินง่ายเพิ่นว่าแต่ว่ามื้อนี้ก็สิเฮ็ดมีตู้กำลังหั่นเคียงต้มอยู่มีซี้นตอนงามๆหรือว่าสิเฮ็ดต้มสดร้อนๆกินตอนเช้ามื้อนี้ก็ มื้อเช้านี่แต่เช้าๆมีตู้รีวิวให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งว่าฝนตกเนาะ
ฝนตก
เปียกเบิดเข้าป่าหน้าน้ำก็ได้ สูตรเชียงต้มก็สิเทิงลาบเทิงต้มแล้วครับมื้อนี้ลาบขมต้มแซ่บเพิ่นว่า เดี๋ยวบ่ต้อง
ให้ไปรุ่นฟักเด้อจ้ะเป็นหยังเฉียงบ่ดีติ
บ่ก็เบิ่งเขียงงามนี่ล่ะ
อย่างงามตัว ฝนตก
ว่า
เอา
ฝักหมุนๆ
อาหารสิงโตนี่ล่ะจ้ะ
ฝักหมุนๆสันติเมตูนี่
เอาใบเบยอยู่หน้าเฮาพุ่นตัว
ใบบักนาวใส่ก็ได้
ที่เอาใบของนาวก็ได้แม่นบ่
สิกินก้อยใบบักนาวล่ะมื้อนี้
โอ้ <laughs> ข่อยใบบักนาว
แม่น
ผู้ลางคนเพิ่นก็มักใบเบอร์ผู้ลางคนก็มักอันใบบักนาวเนาะ
ความหอม หั่นจักหน่อยก่อนจั่งสิฝัก
จังสิฟักแม่นบ่
แม่นมันจั่งบ่ฟ่ง
อืม ยายไปรุ่นหั่นแล้วจะเล่าสิฟักฟักมุนๆพะนะมื้อนี้เฮ็ดเฮ็ดลาบอัน
แม่น
ลาบใบบักนาวแต่ว่าก็ฟัก
เอิ้นคล้ายๆกับว่าก้อยซะไปเนาะ ใส่เลือดนิดหน่อยก้อย
เอาฟักไปรุ่น
ฝักว่าท่านพ่อท่านพ่อหน้าเขียงอยู่
ที่ต้องซอยหนา
ท่านพ่อหน้าเขียงกันแม่นเนาะ
หลายๆจ้ะ เอา นี่
อืม
<laughs> ย่านเจ้าหิวข้าวดอก <laughs> เอาไปรุ่นซอยกันเด้อจ้ะ ไปรุ่นกำลังฟัก มาเด้อจ้ะมื้อนี้ฉลองฝนตกฮำข้าว
ห่วย โอ้ยร้อน
ฉลองหยังว่าฉลองไปตู้ฉลองฝนตกฮำข้าว
อืม ซุ่มเย็นเด้อเนาะว่าติ
ตั้งอันบ้านพ่อน้อยก็ตกพะนะ
อืม ตกเหมือนตัวพายุของสิ
โอ้พายุเข้าเนาะ
แม่น ฝักมุนๆจะข้าวกัน
ไปรุ่นฟักข้าวกันเด้อจ้ะ
นี่จ้าแม่น้องไผ่จ้ะ หาบ่ทันได้ล้างอยู่เด้
ห่วย
แม่น้องไผเป็นว่า
อยากน้ำฝนตกห้ำเขา
ยาก
ฝนตกฮำข้าว
ต่างคนต่างยากหมู่บ้านนี่
บ่ได้สนหยัง
หมู่บ้านนี่ไปไปเห็นนี่แม่ง้อมง้อมโอ้ยแม่ก็สิฟ้าวไปของข่อยซั่นดอก
ช่วงนี้ช่วงนี้ยากอยู่ดอกหน้าดำคำเครียดทุกคนล่ะพี่น้องเอ้ยฝนตกห้ำ
เอ่อ
เมื่อวานนี่
เขาเนาะ
ฝนตกฮำข้าว
เมื่อยคักเมื่อยแน่อั่น ปกแล้วแล้วจะว่า จะว่ามันอันมืดแต่ยามเหิงแม่น้องไอ้มาเอิ้นไปกินข้าว
อืม
กินข้าวแลง
กินข้าว
เดี๋ยวไปรุ่นกับแม่น้องไฟ
ใกล้แล้ว
เฮ็ดแต่กันเด้อจ้ะแม่น้องไฟซอยผักใส่ต้มใส่ลาบ ต้มกำลังเดือดแล้วจ้ะแม่น้องไฟเอา
ตะไคร้ใบมะกรูด ข่าจะลงทีหลัง
โอ้ยฝักแล้วคืองามเป็นตาเฮ็ด
เตรียมหน้าเขียงพอดีมีตัว
สม เป็นตาเฮ็ดสมดีแต่
เอาไปเอาไปเก็บใบบักนาวมาให้วัยรุ่นใส่ลาบ
งามเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว พาพี่พาน้องเบิ่งว่าฝักกันงามคัก
อืม ไปหาเก็บใบบัก
เนื้อ
เงามาใส่
งาม แม่น้องไผ่ว่ามาเอาบักนาวแป้นพะนะจ้ะใบใบบ่ใหญ่แต่ว่าหอมแม่น้องไผ่ว่า
ใบหอมไปใส่ลาบงัวจ้ะ
ต้นของแม่น้องไผ่อยู่นี่ล่ะอยู่ข้างเคียงหัวนี่ล่ะจ้ะ
กลางหัว
อ๋อหั้งนกมีนกบ่ล่ะนี่
อืม
อ๋อมาเห็นนกหลายเลยกันมาเฮ็ดฮะ
พอแล้ว เอาอันนี้คืออิหยัง
ว่า อิหยังกัน
อิหยัง เป็นแมงเด้นี่
ไปลุงรุ่นเบิ่งไข่แมงนก
ไข่แมงนบ
อืม แม่น้องไผ่เอาใบบักนาวมาแล้วมาหั่นจ้ะ มื้อนี้เฮ็ดลาบ ลาบ ใบบักนาวบ่วัยรุ่น
แม่นก้อยก้อย
ก้อยเพราะว่า
ก้อย
ก้อย
ก้อยเอา
ก้อยใบบักนาว
ก้อย
ใส่พ่อเฮ็ดให้มันเป็นได้คูคูย้อยนี่โอ้คักอยู่เด้
แม่น้องไผ่ซอยกันเด้อจ้ะแม่น้องไอ้กำลังหิวยังมาดึงตึงนั่งมาจ้ะ
แม่น้องไอเด็กปุ้นปูกับผักกระเดายายเผาให้
คนมาแล้วมาแล้วโอ้ยพอดีตัวกัน
นี่จ้าแม่น้องไอ
โอ้ก็ดีแท้ ได้ผักกระเดามาพร้อม
แม่เผามาฝาก
โอ
ขอบคุณเด้อ
้ขอบ
เมื่อนั้น
โอ้
ไงพ่อ
ลวกไม้พร้อม
ไม่กินข้าว ลวกให้พร้อม
มากินลาบได้ยายเผาเอ้ย
ไม่กินเดียวมาให้แต่เช้าพุ่น
ฝากกันผักกระเดามาให้กินกับลาบ
ยายเผาอยากกินสมตอนพุ่นน่ะ
เสียสม
โอ้
สมไหสมไห
สม
โอ้
เพิ่นว่า
ไหอันนี้เสียเป็นสมบ่นี่สมต้อนดังนี้
สมไห อันนี้สมมันธรรมดา
เฮ็ดส้มให้ไปเล่าสู่เรากินนะ
แม่นสมธรรมดา อันนี้แม่นนั่นลาบแต่ว่ามันบ่หลายคนก็เลยสิไปเฮ็ดนี่
เฮ็ดสมน้ำ
แม่นเฮ็ดสมน้ำ
อ่า
เฮ็ดสมไห
เอา ไอ้น้องไอ้เมียเอาข้าวคั่วกับพริกป่นมานำเด้อ
เอาข้าวคั่ว ก็พริกป่นมาพร้อมรสอันหมูใส่อันลาบไก่แซ่บๆมื้อนั้นล่ะ
ตำไว้นี่
ก็นั่นล่ะ เอาหมู่นั่นล่ะมันจั่งแซ่บ
ต้มไก่เปื่อยไปไม่ถูก
ยังอีกจักหน่อยกัน
เดี๋ยวหน่อยกัน
แม่น จักหน่อยกันเนาะ
ฉะนั้นให้แม่น้องไฟเฮ็ดส้มไว้
ไปกันเดี๋ยวปลาหมอมีเป็ดให้มัน อืม
กระเทียมใส่อันเฮ็ดส้มครับนี่
ส้มจ้ะ
เฮ็ดส้มไว้นำ ไปรุ่นท่านใส่หม้อไว้ เอาคนก็ดี
ฝนตกอยู่ก็ไปน้ำมา เดี๋ยวใส่จักหน่อยจ้ะ จ้าเอา ชูรสพร้อมจ้ะ
ครับเบิ่งพ่อประมาณโอ้งวดเฮ็ดส้มต้นเที่ยวนึงก็ว่ามันคักอยู่เด้ แซ่บเติบอยู่
คั่นว่าแต่เราคั่นมันได้ เราก็ซิมเบิ่งจ้ะ
สมข้ามือบ่ สมข้ามือจ้ะ
คั่นแล้วเราก็ซิมเบิ่ง จาง
ข้าวเหนียวใส่จักหน่อย
ข้าวเหนียวจ้ะ
เพิ่นว่าข้าวเหนียวใส่มันจังสมง่ายว่าซั่นเด้เนาะ
แม่น
คือสมผักมันใส่น้ำเข้ามามันก็สมง่าย
สอดจ้ะ
ก็ว่าคันมันสมควรเติบพุ่นแหล้วเนาะจัง
แม่นจ้ะ
จังสิได้อั่นห่อ
คั่นจนสมข้ามือก็ได้
ก็ซิมเบิ่งได้พุ่นแหล้วว่าติ
กิน ต้มเราก็กินแล้วจัง
กินได้เลย
บ่ต้องห่อ
บ่มื้อนี้กินลาบก่อน
บ่ต้องห่อยาก
ลาบผมต้มแซ่บก่อนเช้านี้
เพราะงั้นแม่น้องไฟเติมเกลือไปอีกหน่อยหนึ่ง
โอ้ว่ามันจางสิซิมมึงดู
ซิมกันจ้ะ ได้แล้วจ้ะรสชาติ
อืม
พอดี
ห่อเสร็จแล้วบัดนี้แม่งกาแฟ กาแฟก็อีเตือนโอ้ยสิมาซีมส้มบ่อีหล่ะ ยาถอมันบ่แม่นแนวเด็กน้อยกิน ห่อละยี่สิบบาทห่อใหญ่ๆนี่ว่าติ
ยี่สิบบ่ได้ฮอดปานนี้เด้
เตี้ย อืมฮอดปานนี้ก็เป็นพ่อซื้อหมดปีเดียวว่าติ
แม่น ห่อใหญ่ๆเลยจ้ะ
อืม ลองเบิ่งว่าสิได้จักห่อเนาะ
อืม ได้ห่อหนึ่งแล้วจ้ะ
อืมได้สามห่อบ่
ท่านเราได้กินเลยเด้อ
อืม
อันนี้ก็กินได้เลย
บ่ อันนี้ฝีมือแม่น้องไผก็สิกินได้เลยล่ะแต่ว่าเรากินลาบก่อนเช้านี่
แม่น
อืม อืม กินได้หลายอย่างกินได้หลายอย่างอันนี้จะสำรองตอนเขาเลี้ยงตัวนี้ รอบดึก ฝีมือตัวนี่ แม่ค้าเก่าตัวนี้ว่าติ
บ่ได้เฮ็ดส้มขายเที่ยเด้
<laughs> ตำส้มตำเป็นอยู่ว่าติ
ตำบักหุ่งจ้ะ
อืม เดี๋ยวอย่าลาบก่อน ให้เปื่อยๆก่อน
อีกห่อหนึ่ง
อีกห่อเดียวนี่ก็ ถือว่าได้แล้ว เดี๋ยวเอาไปฝากกันใหญ่เผาอยู่จักห่อ
สิได้กินอยู่ดอกนี่เผา
อืม เอาให้พอห่อหนึ่งเอาพอรุ่นก็สิเอาห่อหนึ่งไปซั่นล่ะคนละห่อ
ผู้ละห่อ กิน วันนี้แม่น้องไฟสิก้อยส้มจ้ะนี่
ก้อยส้ม
ก้อยส้มสู้กิน
บ่แม่นลาบใช่แม่น้องไผ เป็นก้อย
อ๋อจ้ะเพิ่นเอิ้นก้อยก้อยใส่บักนาวแม่จ้ะ
โอ้ข้าวคั่วมาเป็นตาหอมคักแท้เนาะ
ข้าวคั่วคั่วใหม่ๆ
หอมใหม่ๆหอมๆจ้ะอืม
พริกก็ใหม่ๆจ้ะ โอ้หอมห่วยๆ
หอมบักพริก
เอาไว้ตู้เอา
หอมพริกป่น
เกลือจักหน่อยจ้ะ น้ำปลา
ปลาลงไป
เอาเพียติไปรุ่นน่ะ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวใส่ถ้วยเนี่ยเจ้าเพียผมเจ้าผมกินกับต้ม
อีกจักหน่อยจ้ะ
ทิ้งลงไป
บักนาวจ้ะ
อ๋อ มื้อนี้ก้อยใส่บักนาวเด้อจ้ะ ใส่ใบบักนาวน้ำจิ้มแม่น้องไผ่
ใส่จ้ะ
เป็นตาแซ่บแท้เนาะพี่น้องหอมบักนาวแหม
นาวบักนาวแป้นประมาณหน่วยหนึ่งจ้ะ
หอมบักนาวแหมหอมหอม
เดี๋ยวแม่น้องไฟสิ คนเลยจ้ะ
ขยำขยำเลยเนาะ
ยำ
โอ้ยหอมบักนาวพี่น้องเอ้ยน้องแม่
โอ้ย
ไม่ตู้เป็นยังไง
หอมคักหอมแน่
หอม
ก็เป็นตาแซ่บแท้แม่น้องไผ ก้อยแหม
ก้อยส้มจ้ะมื้อนี้ก้อยส้ม
จั่งซี้ ใส่เลือดนำบ่นี่ เป็นแบบนี้
ใส่น้อยเดียวจ้ะ
น้อยหนึ่งพ่อ
อ๋อค่อยมันแตกออกจากกันติอืมเป็นตาแซ่บคักพี่น้องหอมห่วยๆอยู่
พ่อมันบ่นี่ติด สูตรงานบุญตัวนี้
หอมบักนาวหอมข้าวคั่ว
นี่ล่ะงานบุญเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ล่ะมันจั่งเป็นตากิน
หอมพริกป่นเออแม่น ตาแซ่บคัก
เฮา
ใส่หยังอีกแม่น้องไผบัดนี้
ซิมก่อนจ้ะซิมแล้วนี่เราก็ใส่
ครบไป
ใบบัก
ใบบักนาว
นาว
อื จะแซ่บพี่น้องหยิบโลด <laughs> พอสอนก็หยิบโลดพี่น้อง
ซิมกันเด้อจ้ะ
เอา
จางเข้มโบที
เป็นจังได
จาง
จางก็ใส่เกลือ
จางกับเกลือ
เกลือจักหน่อยจ้ะ
ตัว
เกลือเกลือใส่หลังใส่การเลย
เกลือใส่ก็ได้การแล้ว ได้แซ่บครับ
อันนี้ใบบักนาวหัวหอม
สุดท้าย
ใบหอมจ้ะลงไป
ไป
คนอีกจักหน่อยจ้ะ
อืม
ตาขวม
อุ้ยลาบก้อยบักนาวจ้ะเป็นตาแซ่บครับพี่น้อง
ยังได้หยุด
ขนาดแม่น้องไอ้บ่กินลาบแต่นี่ยังเป็นตาแซ่บน้ำอยู่
ยังได้อดได้วะที
อืม บ่กินดอกแต่ว่าเป็นตาแซ่บครับพี่น้องเอ้ย
เสียเจียวผมเดียวบัดนี้
แจ่วเพียติลุงนุ่น
แม่น
อืม
เจียวขมๆ
หอมลงไป
กินกับต้ม
มันก็ต้มแซ่บติ
แม่นต้มเปื่อยๆเจียวขมๆสิบ่คักโพดบ่ซั่นเด้
อืม
เพราะว่ามื้อนี้แม่น้องไผเฮ็ดสูตรนี้บ่ได้ใส่อั่น
บ่ได้เฮ็ดขมแม่นบ่เอาแม่นเฮ็ด
แม่นบ่ได้ใส่บีใส่ใส่เพียว่าซั่นเถาะ
เฮ็ดก้อยส้มก้อยบักนาว
ที่เด็ด
ขาดบ่ได้
สีส้มๆห่วยๆลาบเพิ่นก็แซ่บของเพิ่นอยู่เด้อ น้ำปลาหยอดเล็กน้อยๆ
ปลาลงไป
หือ
แจ่วก็เป็นตาแซ่บพี่น้อง <laughs> ลาบเป็นตาแซ่บแล้วมาแจ่วอีกเนาะโอ้ยหอมหอมจ้ะเรื่องนี้
นี่แหละแจ่วขม เพียวอีต้อยเรื่องงานนี่
อืมเพียของแท้
เด้อพี่น้องเอ้ยมาคุยนำกันเด้อมื้อนี้เช้านี้
เป็นตาแซ่บ อืม
หือเรียบร้อยแล้วผ่าน
ชูรสจ้ะ
ปรุงต้มเด้อจ้ะบัดนี้
เกลือจ้ะบ่ทันได้ปรุงหยังจักอย่าง
เฮ็ดต้มแซ่บไม่เฮ็ดต้มขม
ต้มขมจ้ะ
อืม คันต้มขมบ่ใส่บักนาวแม่นบ่
แม่น
ต้มขมบ่ต้องใส่บักนาวเด้อจ้ะ
ได้ดูจักเครื่องซ้อน
<laughs> ข
<laughs>
มๆเลยติ
ขมขม
อืม
เอาละปานนั้นติ
ต้มขม
ขอแจ่วจักหน่อย
เอาเลยเอาเลย
แจ่วขมนี่ล่ะจ้ะ
แม่น
ลงไปเลย
ขมตึมกัน
อืม เอาลืมเลยพริกป่น หอมลงไป
บ่ใส่พริกป่นดอกหาเที่
บ่ลืมเฮา
จ้ะ
ยหาเที่ยผู้เฒ่าเพิ่นสดบ่ได้
ตี
บ่ลืมเฮาเอาแจ่วขมลงไปเลย
ตี โอ้เป็นแต่แซ่บแต่พี่น้องต้มขมจ้ะ หอมคือกันเด้อจ้ะ
พริกผงใส่หลายบ่ได้เพราะว่ามื้อนี้มีอั่น
ผู้เฒ่าเพิ่นกินนำ
มีแต่ผู้เฒ่า
ผู้สูงอายุมากินนำ
มีแต่สว
<laughs> เอากัน
สวที่สดบ่ได้
เอาแบบแซ่บๆนัวๆ
แม่น้องไผซิม โอ
อย่างไร้
หิวข้าวยาวเลยติ
สุดยอดเลยจ้ะ
ไปกล้องเขาอยู่ว่าเด้ติไป
ไปไป ต้มต้มขมเด้อจ้ะ
มาถือซอย
ซอยกัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ้วยนี้มาบัดนี้
สองถ้วยเลยติ
อืม
สองถ้วยเดียวเดียวเลยติ เอา ไปเป็นแต่แซ่บแท้เนาะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อจ้ะ
ถ้วยนี้น้ำถ้วยนี้น้ำ
ไปนี่น้ำ
อืม แบ่งกันได้สองถ้วยแล้ว มาเด้อจ้ะ
ตักลาบบัดนี้แม่ไฟ
ลาบเด้อจ้ะ
ก้อยส้มจ้ะ
ก้อยส้มเป็นแต่แซ่บเนาะ
นี่กระเทียม
ก้อยส้มใบมะนาว
ลูกโดดติแม่น้องไผ
นี่ลูกโดดไปพร้อมจ้ะ
โอ้ อืมบัดนี้ก้อยส้มเด้อจ้ะนี่ ที่สองจ้ะอ่าสองจาน พูนพูนใหญ่ๆโอ้ยขันมันขายนี่จานเท่าใดน้อนี่เนาะ
จานเท่าใดบุ
สองร้อยพุ่นนี่เนาะแม่น้องไผจานใหญ่คักปานนี้เป็นตาแซ่บคักจ้ะ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ะ
เอาลงชุดใหญ่ๆเลยที
ถาดบักใหญ่
เด้อ เอฟ ซี สุหมองสบอแล้วครับคุยลาบลาบผมต้มแซ่บน้ำไปรุ่นน้ำ ทีมงานครับ
มาเด้อพี่น้องบัดนี้
คุยลาบน้ำกันเด้อว่าที
ก้อยส้มกับผักกระเดาจ้ะ
แต่แซ่บคัก
ขมจ้ะ
ก็หวานสั่นขมจ้ะมันแซ่บหรือว่าแซ่บ
ผมพักกระเดาแล้ว
ขมผักกระเดา
แม่น้องไอสิซิมต้มนี่ดอกคือเป็นแต่แซ่บแท้
บ่ขมปานใดเด้อ
ต้มขมเด้อจ้ะแต่แซ่บคัก ขมคือกันจ้ะแซ่บจ้ะ ต้มขมเนาะพี่น้อง
ลาบมันถือกินใบบักนาวจ้ะ
หอมหอมมาที
หอม แม่น
เมตูนี่
มาเด้อจ้ะ
เมตูนี่เขาไม่บ่หึ
กินของไม่เหมือนแต่เด้
เทิงเทิงเทิงใหม่เทิงเก่าได้สมกันอยู่
คนละเด้
<laughs> มันเทิงใหม่เทิงเก่า
มามาพี่น้องมากินของกัน
คุยลูกโดดใส่น้ำ เข้ากันครับ
ป่นปูก็มีเด้อจ้ะ
ผมข่อยพระท่านได้ตั้งทางที่มันขึ้นมาทีเดียว
ผู้บ่กินลาบกินป่นปู กับผักกระเดา
ป่นปูกัน
เข้ากันครับ ถึงเมื่อยังนั่น
ลาบมัน ฟักเอาก้อยเอาแบบนี้ก็สิแซ่บไปแบบ
สูตรงานสูตรงานแต่งงานบุญตัวนี้
แม่น
อืม สูตรงานบุญ
งานบุญก้อยแบบนี้มันสิ เก็บไว้ได้โดน
มันมันบ่ได้ใส่เลือดว่าติ
มันบ่บูดง่าย
ถ้าเราใส่เลือดหลายๆนั่นมันสิ คราวเดียวมันก็ดำเนาะ กินสูตรงานแต่งจำนี่
ว่าบ่มีงานแต่งเด้อ
บ่มีงานแต่ง
แต่ฝนตก
มันจะฝนทำเขา
แม่ตู่ว่ามีอะไรสิเว้า ฉลองฝนตกฮำข้าวเนาะ
แม่เรากินแล้วเด้อจ้ะป้ามากินน้ำมื้อนี้
มันหาม มันหามบ่ได้เนาะมันสิตกเนาะไปยังรุ่น
โอ้ยของธรรมชาติเนาะ เขาอยู่ใต้ฟ้ามึงรับบ่หรอกตกก็ตกซั่นต๊ะ
แซ่บบ่ยายนวล
แซ่บ
อืม ลาบ
ลาบจังซี่แซ่บ
จำเจียวคมติดน้ำมีครับ
แซ่บแล้วกินหลายๆ
อืม ผู้เฒ่ากินข้าวแซ่บ อันยืนๆน่ะ กินหยังก็แซ่บนี่นู่น
มีผักมันก็แซ่บเลยมีผักกับ บ่ได้กินผัก
ผักหลายๆ
ผักกระเดาปีนี้ถือว่าออกตั้งหัวปีเนาะ
อืมดอกม่วงก็ออกหัวปีผักเรากระเดาก็ออก
ออกแล้วก็จังคูหมด ดอกคูหมด
ดอกวาสนามาหอมเนาะ
หอมจ้ะ
อยู่หน้าบ้านแม่น้องไผ่
หอมผักเจียงขึ้น
เหลืออยู่
อ๋อ
ต้นน้อยๆแหม
หน้า อยู่หน้า
ออก
ดอกนี้มันหอม
ออกดอก
น่าจะออกสิพ่อ
ออกห่วงได้ยังไง
อืมเป้
มื้อนึงมาแต่หน้าดึกๆ
อืม
หอม
อืม
รุ่นรุ่นว่ามาหอมคักแท้
อืมหอมมันหอมธรรมดาเด้
ต้นไว้เนาะ หอมคักอีหลี
นี่อยู่หน้าบ้านนี่
หอมห่วยห่วย
ว่าคือแม่นแม่น้องไผสิถูกรางวัลที่หนึ่งติไป
ไปยังว่า
รุ่นบ่มีแนวบ่
ซื้อเนี่ยเหรอติ
อันนี้พอเลยสุดแล้วก็จะส่ง
มื้อนั้นนำหาอยู่ว่าเอ๊ะมันอยู่ไส ต้นหน้าบ้านมันก็น้อยๆหนึ่งเนาะ ออกดอกเสย
อยู่ต่ำๆ
อยู่หน้าของเขาออก
ต้นอยู่อั่น หม้องทางเข้านั่นบ่พ่อ
เออ
อืม
น้องก็ปลูก
น้อยก็ออกมั้ง
ห่วงได้ยังไงเขา
อืม
น้องก็ปลูกได้ต้นนั้นเนาะ
นอนยามแลงดมหอมเนี่ย
กันว่า
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแล้วก็สิ สะข้าวต่อจ้ะ
จะบ่ได้เด้ฝ่ามืดฝ่ามัวอยู่
เขาให้เขา
ตกแห้งเลย
ไหนมันแห้ง เปิดผ้า
ทางใดตกแน่นอจ้ะ เอาเข้าทันบ่
ส่งข่าวนี้เด้อติ
ตั้งให้เขาตั้งสิให้แซวแซวพี่น้องมาซอยแม่น้องไอ้
ทาง
บ้านนี้ พี่น้องเนี่ยมั่วนั่นล่ะมั่วอา
ทางนี้
ก็เรียนแซวแซวมาซอย
ทางนี้ก็หนักคือกันล่ะทางนี้
โอ้ลังหม่อมคักกว่าเฮาเด้
หมู่บ้านนั่นบ้านพ่อน้อยว่าบ่ปลูกเลยปล่อยไว้เลย
เอา
อืม
เปียกหมดแล้ว
แม่น
เนาะไปกับเปียกกันละ มันก็ต้องโป้งไว้
โทรไปบอก ฝนสิตกได้อ้าย
มันแม่นลงไป
พอแต่ค่ำๆโทรไปว่า
เอา
มันไหลไปนำน้ำหมดแล้วแม่เม็ดข้าว
มันขึ้น
โอ้บ่ฮอดโปกอ่ะโอ้
ปาด เฮ้ย
ย อืม
แซ่บอีกแบบหนึ่งเนาะ
แม่น โอ้สูตรนี้ก็ได้ดีอยู่
สำหรับผู้เฒ่าก็ดีได้แบบมาได้ยำ
เดี๋ยวผู้เฒ่าน้ำโอ้ผักกาดแป้ต้นไหมใบใหญ่ๆนี่ไหม
แบบ
เสีย
คุยจังทีมันก็ดีเลยมันก็จะดีทีมันก็กินง่าย
กินไม่ร้อนแต่แซ่บ ลาบนะ
คุยคำใหญ่
มันมีแต่ใบตุ่ม แม่นบ่
ๆแม่น
จะได้ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาทุกๆคนแล้วครับเช้านี้มื้อนี้ไปรุ่นพร้อมครอบครัวครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า